ขึ้นมาข้างบนเลยพี่หนุ่ม
Landing เรียบร้อยถึงยอดไม้เรียบร้อยแล้วครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มโอเคไหม มีร่มติดต้นไม้ ซ้าย take off อยู่ประมาณที่ landing ครับ ตรงบ้านกำนันพอดีเลยจุด
โหลยัด ยัด
ผมกำลังลงพี่หนุ่มหยัดน่าจะไม่ได้เปิดวอ
ไปจากข้างบนหรือข้างล่างดีครับ ล่างดีกว่าครับพี่หยัดล่างดีกว่า
ล่างง่ายกว่า ตรงที่เป็นกองหินที่เขา เยอะๆเหมือน
หลังจาก landing เสร็จบังเอิญว่ามี พี่หนุ่ม ในแก๊งพี่ในแก๊งเราติดต้นไม้ นู่น ตรงนู้น เลยต้อง รีบลงมา ช่วยกันกู้ และนี่ก็คือ หนึ่งในเสน่ห์ของร่มร่อนหรือเปล่า เสน่ห์หรือเปล่า นอกจากบินแล้วต้อง มีวิชาเก็บกู้กันด้วยช่วยเหลือกัน ใช่ว่ามาบินเสร็จติดเครื่องบินหนีลงกลับบ้าน โอ้ไม่ใช่สังคมร่มร่อนแน่นอนครับ ขณะนี้เวลา เท่าไหร่ 16:10 ไปทางไหนตามทางศึกๆนี่ใช่ไหม ป่า เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงก็นั่นแหละตัด เลยตัดเลย
ใช่ต้องมัดเป็นปมๆไว้ อย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องขึ้นมาแล้วพี่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีเพื่อนสมาชิกขึ้นมาหรอกครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมใส่ถุงขี้เกียจลงไปแล้ว
เจอถุงขี้เกียจแล้วนะครับ
รังมดแดงนะครับได้ขึ้นมาที่ รังเขานะฮะนี่ครับ ต้นนี้เลย โอ้พี่หนุ่มเลือกลงแบบดีมาก
โอ้ที่แต่ละครั้งพี่หนุ่มนี่
รังมดแดง พี่หนุ่ม <laughs> นี่ครับทีมเก็บกู้ <laughs> safety นะครับ เห็นอยู่บนอย่างนี้นี่ก็โอเคมี safety นะครับ
แต่ก็ยังดีนะมีทางเดินเหมือนเขาดูเขารู้
เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว เก็บกู้จำเป็นนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ต้องจำเป็นด้วย นู่นลืมแก้ ต้องขึ้นไปแก้ใหม่
เอา
อยู่นะ1 2 3
รอย
ที่ฮันเน็ต
เราเดินขึ้นมาแล้วเป็นลมเป็นแรง แกเดินมามองเห็นเลย ร่มมันสีส้มไอ้นี่แหละข้อดีเฮ้ย โอ้ย
ขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหม
ฮะ ออกบินกันหมดแล้วอุ้ย
ออกไปกันหมดแล้ว ลมกลับมาแล้ว
ไปลงมาแล้วใช่ไหม ไปได้อีกชั่วโมงหนึ่งพี่หนุ่ม
เขาโยนทิ้งแล้ว ฮาเน็ตตัวนี้เลย นำพาเข้ามาเจอต้นไม้ต้นนี้ เอา
ไม่เอาไม่เอาพระท่านดูทุกวัน
แค่แตะปุ๊บก็วิ่งแล้วนะ
ไม่อันนี้ไม่เท่าไหร่
ไอ้นี่มิ้มเหรอ
นิ้ม
ได้เลยนะ
เอา ท่านพยายามมากเลยนะนี่ค่อยๆเรียงหินแล้วก็เป็นที่ พำนักสงฆ์นะครับ ตรงนี้ สุดยอด น่าสไปสอง
ไฟแรกเขาลงไปแล้วเมื่อกี้ไฟแรกลงอยู่ตรงนั้นแหละ
ไป พี่หนุ่ม ไปสองที่นั่งพวกเรา
ได้